เดี๋ยวเราจะกลับกันไปที่ดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะครับคุณป๊อปอาจิรงค์เมื่อสักครู่นี้เราได้เห็นภาพกันแล้วนะเห็นทั้งเมล็ดกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้า
ใช่ ใช่ค่ะ
ที่ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเขาพัฒนาสายพันธุ์นะครับก็คือเป็นการร่วมมือกันของคนในพื้นที่จนทำให้ตอนนี้ทุกที่โดยเฉพาะต่างประเทศและประเทศไทยของเราเองนั้นยอมรับในสายพันธุ์อาราบิก้าจากที่นั่น
อา ตอนนี้เห็นว่าดริปกาแฟเพลินมากเลยนะคะอากาศดีๆด้วยที่ดอยสะเก็ดไม่รู้จะเป็นอย่างไรเอาส่งต่อกลับไปที่คุณป๊อปอจิรงค์กับ
เพลินมากเนี่ย ครับ
4G ของเรานะคะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมมานั่งจิบกาแฟนะครับแล้วก็ดริปกาแฟครับอยู่ที่บ้านแม่ตอนหลวงครับตำบลเทพเสด็จอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ครับผมอยู่กับพี่จรูญสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นตัวแทนจากชมรมกาแฟเทพเสด็จนะครับ
ครับผม
ก่อนหนึ่งผมอยากรู้ว่าจุดเริ่มต้นของการก่อตั้งชมรมนี้คืออะไรครับพี่
จากจุดเริ่มต้นของการก่อตั้งชมรมด้วยเจตนาที่มีน้องๆแล้วก็ พี่ๆน้องๆในพื้นที่ตำบลเทพเสด็จอยากจะเกิดการรวมกลุ่มเพื่อที่จะต้องการ
ครับ
ช่วยพัฒนากาแฟของตำบลเทพเสด็จให้มีคุณภาพที่ดีและก็มีความมั่นคงยั่งยืน
ครับผม
ช่วยกันส่งเสริมผลักดันนะครับ ในการทำกาแฟของพื้นที่ตำบลเทพเสด็จเนี่ยก็เลย อยากก็เลยได้เกิดก่อให้เกิดแนวความคิดที่รวมกลุ่มกันเพื่อช่วยเหลือส่งเสริม ผลิตกาแฟและทำกาแฟให้มีคุณภาพ
ครับผม
ที่ดีมากขึ้น นะครับแล้วก็ ช่วยเหลือทางด้านการให้ความรู้ผลักดันการทำกิจกรรมต่างๆการให้ความรู้นำความรู้จากภายนอก มาเข้ามาในพื้นที่ตำบลเทพเสด็จตั้งแต่ผู้ปลูกผู้แปรรูปขั้นตอนการผลิตต่างๆรวมถึงการพัฒนาการสายพันธุ์ต่างๆเพื่อให้เหมาะ
ครับ
เพื่อให้กาแฟเทพเสด็จมีคุณภาพที่ดีออกไปสู่ตลาดนำเม็ดเมื่อมีคุณภาพที่ดีแล้วที่อยู่ในกลุ่มช่วยกันแล้วเนี่ย
ครับ
ก็นำ กาแฟเมล็ดกาแฟเนี่ยออกไปให้แก่ผู้บริโภคภายนอกได้สัมผัส แล้วก็ผู้บริโภคได้สัมผัสภายนอกเนี่ยได้มั่นใจว่าการที่มีกลุ่มของชมรมกาแฟที่มีช่วยกันพัฒนาส่งเสริมเนี่ยมีคุณภาพที่ดี
ครับผม
ครับ
ผู้บริโภคก็จะได้มีความมั่นใจในจุดนี้ด้วยเนาะนี่พอพูดถึงกาแฟเทพเสด็จแล้วผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยจะต้องคุ้นหูกันดีหรือว่าอาจจะเคยชิม
มั่นใจใช่ครับครับ ใช่
อยากจะรู้ว่าทำไมกาแฟในพื้นที่นี้มีความโดดเด่นและแตกต่างอะครับพี่
เทพเสด็จมีความแตกต่างกับกาแฟที่แหล่งอื่นยังไง
ครับ
นะเทพเสด็จเนี่ยเป็นพื้นที่ป่าที่เป็นมีความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างมากมีความหลากหลายทางด้านชีววิทยาทั้งภาคพื้นดินและภาคอากาศนะครับ
ครับ
เทพเสด็จ มีเป็นพื้นที่ปลูกกาแฟที่มีความระดับความสูงจากระดับน้ำทะเลที่พอเหมาะ นะเป็นป่าอุดมสมบูรณ์มีความเป็นธรรมชาติสูงเป็นป่าต้นน้ำชั้นหนึ่งเกรด A
ครับ
ซึ่งน้ำทั้งหมดเนี่ยที่ไหลจากป่าแหล่งนี้ลงสู่เขื่อนแม่กวง มันทำให้ ส่งผลให้การปลูกพืช หลายๆอย่างนะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับโดยเฉพาะกาแฟที่ปลูกแหล่งนี้เนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์ของรสชาติกาแฟ taste note ที่โดดเด่น
ครับ
โดยดูจากทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยก็ได้ให้เป็นกาแฟที่มี GI คือสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์
อ๋อ ครับ
ซึ่งมีเอกลักษณ์โดดเด่นจากแหล่งอื่นๆนะครับกาแฟเทพเสด็จเนี่ยก็จะปลูกใต้ร่มไม้ใหญ่หมด นะครับก็เลยทำให้ taste note หรือรสชาติกาแฟเนี่ยก็มีเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง
ครับผม
และมีคุณภาพค่อนข้างดีแหล่งหนึ่งของประเทศไทย
ก็ถือว่ามีเอกลักษณ์ที่ดีมากๆเลยนะอย่างที่ผมแล้วก็พี่จรูนชิมอยู่ตัวนี้คืออะไรครับ
นะครับ ตัวนี้เป็น Pink Supply นะครับตัวนี้เป็น product จากThe First Valley ของ
ครับ
พี่เอกสุวรรณโนตัวนี้ก็เป็นการ เก็บเกี่ยวเป็นการเก็บเกี่ยวจากกาแฟที่ปลูกแหล่งปลูกจากแม่ตอนหลวงนะโดยเป็นสวนข้างล่างแถวๆนี้
ด้านล่างตรงนี้ที่เราเห็นนี่เลยครับ
ใช่ครับข้างล่างใต้ต้นไม้แถวนี้ก็จะเป็นต้นกาแฟที่ปลูกไว้ใต้ร่มไม้ใหญ่แล้วก็จะมีโซนข้างบนอีกบางส่วนนะซึ่ง
ครับ
จากฐานแม่ตอนหลวงเนี่ยมันเป็นหมู่บ้านหนึ่งของตำบลเทพเสด็จครับเป็นแหล่งปลูกที่ชั้นดีแหล่งหนึ่งของตำบลเทพเสด็จ ซึ่งได้เห็นชื่อในวงการกาแฟว่ากาแฟแม่ตอนหลวงแม่ตอนหลวงไม่ไว้ใจได้ครับด้วยเอกลักษณ์ของแม่ตอนหลวงคือเขาอยู่สูงระดับ
ไว้ใจได้เลยนะ
1,200 แหล่งพื้นที่ปลูกน่าจะ 1,200 ถึง 1,600 ระดับน้ำทะเล
ครับ อืม
นะครับเพราะฉะนั้นความสูงนี่พอเหมาะนะครับดีมากเลยแล้วก็ อยู่ในใต้หุบเขามีลมโฟดีแล้วก็ดินก็โอเคมันทำให้ในพื้นที่ทั้งหมดในเทพเสด็จแหล่งปลูกนี้ค่อนข้างที่จะดี
ครับ อืม
นะครับแล้วการันตีด้วยรางวัลที่เข้าประกวดในเวทีประเทศไทยหลายๆเวที
ครับ
ซึ่งติดรางวัลมาทุกปีนะครับมันเป็นสิ่งบ่งชี้ว่ากาแฟแหล่งปลูกแม่ตอนหลวงนี้โอเคคุณภาพดีครับ
ครับอย่างพิงสะพายนี่ก็คือเคยได้รางวัลมาด้วยป่ะครับพี่
ตัวนี้ Pink Supply นะครับก็ เคยเป็นตัวหนึ่งที่ได้รางวัล จากการนำไปแข่งขันนะครับที่ เข้ารอบ semi-final
ครับผม
อันดับที่ 9 ของเอเทนนะครับ
โอ้
อันนี้ก็ถือว่าเป็นกาแฟไทยที่ผ่านการ process ของมือจากมือพี่เอกสุวรรณโนเข้าไปนะครับ
ครับผม กลับไปดังในระดับโลกเนาะ
ใช่ดังไปเข้าไปสู่รอบรอง semi-final แล้วก็ได้อันดับที่
ครับผม
9 ของโลกมาครับ
ครับ นอกจากตัวนี้แล้วยังมีตัวไหนบ้างครับที่บ้านแม่ตอนหลวงที่นี่ที่แบบว่าเด่นๆหรือว่าหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินชื่อครับ
ก็จะมีของ คุณแอน
ครับผม
นะครับคุณแอนก็อยู่แม่ตอนหลวงพี่วันก็อยู่แม่ตอนหลวง
อืม
แล้วก็กาแฟณแม่ตอนหลวง
ครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่มีผลผลิตจากหมู่บ้านตำบลแม่ตอนหลวง แต่หมู่บ้านอื่นก็จะมีความ แตกต่างกันไปอีกก็แต่ละหมู่บ้านในตำบลเทพเสด็จ
ครับ
ครับ
อย่างผมเองเนี่ยจะต้องคุ้นชื่อครับว่ากาแฟมูนสโตนคือที่นี่เลยใช่ไหมฮะ
มูลสโตน <coughs> ที่นี่เลยครับที่นี่เลย
คือจากตรงที่เราเห็นด้านล่างตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับครับ
เรื่องนี้ในอนาคตต่อๆไปครับที่บริเวณบ้านแม่ตอนหลวงเนี่ยเราพยายามที่จะลองนำสายพันธุ์กาแฟอื่นๆไหมครับหรือว่ามีการพัฒนาสายพันธุ์ในพื้นที่ยังไงบ้างครับ
ครับเท่าที่ผ่านมาที่มีการพัฒนากันบ้างแล้วก็จะมีการนำเกชาเข้ามาปลูกในพื้นที่เทพเสด็จซึ่งเนื่องจากเกชาเป็นสายพันธุ์กาแฟที่รสชาติดีและมีมูลค่าทางการตลาดค่อนข้างสูงราคาค่อนข้างสูง
ครับ ครับผม
เพราะนั้นก็ในประเทศไทยก็มีปลูกกันมาระยะหนึ่งแล้วที่จังหวัดน่าน
อืม
นะครับแล้วก็เทพเสด็จก็เริ่มได้เข้ามาทดลองปลูกเมื่อน่าจะ 4-5 ปีบางแปลงก็จะมีผลผลิตให้ได้ชิมบ้างแล้วแต่ว่าในลักษณะของภูมิประเทศของเทพเสด็จที่เป็นลักษณะป่าและปลูกใต้ร่มไม้พวกนี้ครับก็จะต้องดูลักษณะที่แท้จริงของมันรอสักระยะหนึ่งว่าเขาจะแสดงตัว
ครับ ออกมายังไงใช่ไหมฮะ
ออกมายังไง ดีขนาดไหนอะไรนะครับ
ครับซึ่งบางทีเราอาจจะเป็นสายพันธุ์เดียวกันเราไปปลูกที่น่านมันอาจจะรสแบบหนึ่งใช่ไหมที่นี่อาจเราจะได้
ใช่ครับใช่ครับ
taste note อีกแบบหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับอาจจะมีความโดดเด่นแล้วก็อาจจะหายไป drop ไปอาจจะตัวนึงโดดเด่นขึ้นมาอันนี้ขึ้นอยู่กับพื้นที่ปลูกแหล่งปลูกแล้วก็ธรรมชาติของมันที่มันอยู่
ครับ อีกประมาณกี่ปีเราจะได้ลองชิมเกชาจากแม่ตอนหลวงบ้างครับ
ผมว่าปีหน้าก็น่าจะพอได้ลองชิมใน baby เกชาแล้วครับแต่ว่าถ้าให้โดดเด่นจริงๆก็น่าจะอายุสัก8
ครับ
ปี10 ปีน่าจะบอก character ของชัดขึ้นใช่
เริ่มเข้าที่แล้วว่าจะเป็นยังไงใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
นี่อยากจะให้พี่จรูนลองสรุปคร่าวๆว่าถ้ากาแฟแม่ตอนหลวงเนี่ยเราจะได้ taste note หรือว่ากลิ่นหรือว่ารสชาติประมาณไหนจากกาแฟที่นี่ครับ
ถ้าโดยรวมแล้วกาแฟที่แม่ตอนหลวงนะครับส่วนใหญ่ก็จะมา taste note ทาง floral ดอกไม้สีขาว
ครับ
อาจจะเป็นลักษณะของดอกไม้ป่าสีขาวแล้วก็พวกกลุ่มของ citrus
ครับ
พวก มะนาวส้มเลมอนผิวมะนาวผิวมะกรูดแล้วก็ตะไคร้หอมตบท้ายด้วยพวกหินแล้วก็ black tea อะไรพวกนี้จะเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของพื้นที่
ครับ
แม่ตอนหลวง นะพวกนี้
ครับผม และอย่างของที่ชมรมเทพเสด็จนะครับเราแค่ปลูกกาแฟอย่างเดียวหรือเปล่าครับหรือว่าเราทำครบวงจรเลยแปรรูปคั่วด้วยครับ
ครับ ครับผมในชมรมกาแฟเทพเด็จเนื่องจากมันเป็นการรวมกลุ่มของเกษตรกรแล้วก็มีผู้ผลิตผู้แปรรูปด้วยเราก็เลยจะมีทั้งหมดเลยครับตั้งแต่เกษตรกรที่ปลูก คนที่แปรรูปกาแฟและคนที่คั่วกาแฟคนที่ร้านกาแฟขายกาแฟก็จะมีทุก
ครับ
segment ของกาแฟในตำบลเทพเด็จก็จะช่วยกันทุกๆมิติในส่วนของการปลูกและการแปรรูปในส่วนของการปลูกก็พยายามที่จะส่งเสริม จำแนกสายพันธุ์
ครับ
เนื่องจากตลาดตอนนี้เนี่ยมันกำลังจะเริ่มมาก่อนระยะนึงแล้วว่าสายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์มันมีความแตกต่างกัน เช่นเกชา ทิปิก้า เบอร์บอน คาทุย คาทูล่า คาติมอร์
ครับผม
พวกนี้ก็จะมี character ที่แตกต่างกันหมด ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเรารู้จักแต่อาราบิก้า
อ่า
รวมๆกันมา แต่เดี๋ยวนี้พอตลาดมันเจาะลึกมากขึ้น
ใช่
คนดื่มก็สัมผัส character ของกาแฟที่แตกต่างกันไป
ครับ
มันก็เลย ออกมาถึงณปัจจุบันนี้ที่ลูกค้าหรือคนดื่มกาแฟก็จะเจาะลึกมากขึ้น
แล้วอย่างนี้พอลูกค้าเริ่มเจาะลึกมากขึ้นแล้วเรามีการพัฒนายังไงบ้างครับผมในเรื่องของสายพันธุ์
อ๋อครับ ก็ ในเรื่องของสายพันธุ์ก็คิดว่าในปีนี้ที่วางไว้ก็คือจะจำแนกสายพันธุ์เทพเสด็จที่แหล่งปลูกเดิมๆเก่าแก่อายุ
ครับ
30-40 ปีเนี่ยครับก็อาจเก็บตัวอย่างมาเพื่อทำ เป็นตัวอย่างแล้วก็เพื่อให้เกษตรกรได้ชิมในปีนี้แล้วก็พี่ๆน้องๆที่อยู่ในกลุ่มชมรมเนี่ยได้ชิมว่า
ครับ
character ของแต่ละตัวมันดียังไงแตกต่างกันยังไง และตัวไหนที่มีมูลค่าทางการตลาด เพื่อนำไปส่งเสริมให้เกษตรกรต่อไป
ครับผม
เพื่อบอกกล่าวแก่สมาชิกชมรมว่าตัวนี้มันดียังไงไม่ดียังไงนะครับ นี่คือแนวทางที่ชมรมจะพัฒนา ส่วนตัวอื่นที่นำเข้ามาปลูกเพิ่มเติมก็ตั้งแต่นำเข้ามาจากเช่นเกชาเนี่ยนะหรือเป็นสายพันธุ์ที่ตลาดต้องการเช่นทิปิก้าเบอร์บอนอะไรพวกนี้ที่เป็นให้
ครับ
character taste note ที่มีมูลค่าทางการตลาด
ครับผม
ครับ
แล้วอย่างนี้ทางที่ชมรมอย่างเงี้ยครับผมในอนาคตเราจะเปิดรับนักท่องเที่ยวให้เข้ามาดูบ้างไหมฮะ
ครับ ก็คิดว่าเป็นแนวทางหนึ่งถ้าเราจะเปิด
ครับ
ลักษณะของชมรมอาจจะมีการจัดกิจกรรม อย่างที่ผมพูดเมื่อกี้ในกิจกรรมที่เรานอกจาก
ครับ
ช่วยเหลือพี่น้องหรือกลุ่มเกษตรกรที่อยู่ในตำบลเทพเสด็จให้มีองค์ความรู้มีทักษะมีความสามารถมีประสบการณ์ในการทำกาแฟแล้วเราก็อาจจะให้บุคคลภายนอกเข้ามาเยี่ยมชมดูกิจกรรมกลุ่มของเรา
ครับ
ไม่ใช่แค่เข้ามาเราก็จะออกไปข้างนอกด้วย เช่นไปออกบูธออกทำกิจกรรมอะไรประมาณนี้พร้อมกับนำ
ได้
สินค้ากาแฟหรือผลิตภัณฑ์กาแฟที่มีคุณภาพที่อยู่ในกลุ่มชมรมออกไปให้แก่ผู้บริโภค
ครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่จรูนมากๆนะครับตัวแทนจากชมรมกาแฟเทพเสด็จนะครับแต่ว่าเรื่องราวนะครับของกาแฟเทพเสด็จยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับสามารถรับชมเต็มๆได้นะครับผมในเทปพิเศษนะครับในวันที่5ธันวาคมนะครับตอนนี้ครับส่งกลับไปที่พี่ต๊อบและพี่ยุ้ยครับ
ครับผม
แหมขอบคุณคุณป๊อปอจิรงค์นะครับดื่มกาแฟดื่มแต่น้อยนะครับระวังตาค้างตาแข็งนะฮะเห็นว่าไปหลายแก้วแล้วนี่
ค่ะ คือ จริงๆแล้วอ่ะตรงนี้มีคนอิจฉาแหละอย่างน้อยก็2คนที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะอย่างไรก็ตามคุณผู้ชมคะนี่เป็นเพียงแค่น้ำจิ้มเท่านั้นเพราะว่าเดี๋ยวติดตามเทปพิเศษนะคะ5ธันวาคมนะคะเดี๋ยวติดตามกันได้แบบเต็มๆเลยนะคะเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมาฝากกันอีกหนึ่งความภาคภูมิใจ
เออ ครับ อืม ครับ
ของคนไทยแล้วก็คนในพื้นที่อำเภอดอยสะเก็ดด้วยนะคะ